เหมือน volcano มัน push up
โอเค
สวยนะพี่แดนเนาะ
อ่าฮะ
สวยสวยมาก
ไอ้พวกหินที่มันอยู่อย่างนั้นน่ะเหมือนกับว่า volcano มัน push it up
Yeah มัน เหลืองอร่ามงามตาเลยเนาะ ไอ้ดอกไม้นี่
เนี่ยดอกไม้
Hey, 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 man, 15 miles per hour.
อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า เพนนี้ ที่โฮเกนเล็ก ก็อนุโมทนาสาธุ คณะญาติโยม ชาววัดเทพนิมิตรเมืองโมเดสโตทุกๆท่าน โดยมีคุณโยมลำพูนพี่แดนพี่เวียงพี่ดอนลุงเคนแล้วก็ดร.กิฟของเราก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่มีโอกาสได้มาศึกษาธรรมะจากธรรมชาติที่โฮเกนเล็ก ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเมืองโมเดสโตมากนะก็ขออนุโมทนา สาธุในกุศลและเจตนาของทุกท่านที่ได้นิมนต์ครูบาอาจารย์มาแล้วก็ถวายเพลในวันนี้ หลังจากนี้เราก็จะได้ฟังธรรมะเล็กๆน้อยๆจากครูบาอาจารย์เบื้องต้นก็ให้ถวายเพลกันเนาะเอาง่ายๆในวันนี้ จับพร้อมกันเนาะ ที่อนุโมทนาสา
สาธุ
ธ เดี๋ยวรับพุรก่อนเนาะ ยุนโทมพลันโทนทีรัววันนาโทมปันติภานาโทสุขานสันทานตาเมทาเวียสุขังโสนอันติงคานชันติอายุงทัตตวามพลังวันนางสุขันจะปฏิภานาโทนเทียงคายุยาสวานหวนติยานทยานทวมปัมปานชันติ ตี
สาธุ
แล้วพวกจะได้สันเพลที่นี่
ขออนุโมทนากับกลุ่มแม่ลำพูนได้เด้อที่นิมนต์พระอาจารย์มาฉันเพล
สาธุ